ทอง K แตกต่างกันอย่างไร การเรียกเปอร์เซ็นต์ทองคำตามหลักสากลจะเรียกเป็น K หรือกะรัต เช่น เก้า เค สิบแปด เค ยี่สิบสี่ เค เป็นต้น โดยจะแทนเปอร์เซ็นต์ทองคำที่ผสมอยู่ในชิ้นงานนั้นๆ ทอง เก้า เค คือชิ้นงานที่มีทองคำแท้ผสมอยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือมีความแข็งแรงทนทานต่อการขูดขีด การบิดเบี้ยวของชิ้นงานสูง เหมาะกับการทำตัวเรือนชิ้นงานที่ใส่บ่อยๆ มีการขูดขีดเป็นประจำ มีน้ำหนักเบา เมื่อเทียบกับทองคำชนิดอื่นๆในขนาดที่เท่ากัน เป็นที่นิยมในประเทศยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย เกาหลี และญี่ปุ่น ทอง สิบแปด เค คือชิ้นงานที่มีทองคำแท้ผสมอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าทอง เก้าสิบ ข้อดีคือมีความแข็งแรงพอประมาณ มีความอ่อนนุ่มพอประมาณ สามารถผลิตชิ้นงานได้ละเอียดอ่อนได้ดี เป็นที่นิยมในประเทศยุโรปและคนเอเชีย ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือชิ้นงานที่มีทองคำแท้ผสมอยู่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่าทอง หนึ่งร้อย ทองเยาวราช ข้อดีคือมีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นมาก เหมาะสำหรับทำงานประเภทถักทอหรือตีลวดลายที่ละเอียด หรือทำให้โปร่งกลวงเพื่อให้ดูมีขนาดใหญ่ มีราคาซื้อขายตามมาตรฐาน เพราะเป็นสินค้าควบคุมของรัฐ ข้อเสียคือมีราคาสูงและชำรุดหลุดขาดได้ง่าย ทองคำชนิดนี้มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ทอง ยี่สิบสี่ เค คือทองคำบริสุทธิ์ มีทองคำผสมอยู่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะอยู่ในรูปแบบทองคำแท่ง ไม่เหมาะสำหรับนำมาทำชิ้นงาน เพราะว่ามีความอ่อนนุ่มมาก บุบบี้ง่าย ไม่สามารถเกาะเพชรและพลอยได้แน่น